ก็สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปบักโดนเลยค่ะ ประมาณเจ็ดแปดเดือนน่ะ
เดี๋ยว
บัญชีมันน้องก็กู้คืนได้ มื้อนี้ค่ะมื้อนี้มีควาย เอ้ยควายแม่สาวเด้นี่
สาวทองแล้ว
ควายแม่สาวแต่ว่าท้องแรก หัวกะมาน มาเปิดราคา
หน้าตาดี
ใส่นี่นี่นี่ควายควายหน้างามหน้าคือเอียนนั่นเลยว่ะ
เป็นเป็นลูกเบิ่มพันล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ทายาทเบิ่มพันล้านบ่เห็นโดนแล้วเด้นี่นี่มีมีมาตัวหนึ่ง ควายแม่นี่นะคะ เอามาเปิดราคาทายาทเบิ่มพันล้าน
เออลูกเบิ่มพันล้านท้องแล้ว
ควายสาวน้อยอายุเท่าใดนี่
สองปีกว่าแล้วล่ะ
สองปีกว่าๆแต่บ่ทันแตะสาม มันมันตัวใดล่ะ
ท้องกับเก้าเจริญ
ขึ้นขึ้นตัวหรือผสม
ผสมเทียมควายตัวนี้เป็นควายสาวครับควายสาวหน้าตาดีอัตลักษณ์ควายใช่ชัดเจน
อืม
ตาแจ่มแจ่มจ้ำเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
อ่า
แต่ว่าใบหลอดบ่มีนะครับ แต่ว่าประกันว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
อืม
เนี่ย
อืม
ตัวถือมาบ่ได้ตัวอิหยัง
อืม
แม่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ แม่ของเขาอะ
อืม โอ้พัฒนามาแล้ว
ควายไทยชัดเจน
อืม
เป็นควายที่พัฒนาแล้วในราคานี่ก็บ่ต้องนี่หรอกครับ สายเลือดแม่งสันจังซี่ก็ เบิ่งเอาเลยครับ
อืม ค่ะ
ควายตัวนี้
อืม งามค่ะงาม ก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้หน้าเขาก็งามนี่
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้หรือว่ามั่นใจก็คือ คุยราคากันเรียบร้อยก็วางมัดจำผมไปส่งแล้วจังจ่ายเบิดก็ได้บ่เป็นหยังครับ
อืม อืม
แต่ว่าควายสูงร้อยสี่สิบขึ้นไป
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ
ได้พันคูหนึ่งพอดีเลยครับ
ฟันคู่หนึ่งก็สิสองปีกว่าๆเออ คันตามตำรานะนับอายุ
ควายสองปีกว่าแล้วครับบ่ถึงสามแน่นอนเป็นควายทองแรกสาวเท้าสาวทองแรก
ค่ะ อืม อ้าวโอเคค่ะ ก็จั่งใดก็โทรมาค่ะข้อมูลเอาใส่ไว้ใต้คลิปนั่นล่ะมาบ่พ้อที่ตั้งฟาร์มนะคะพิมพ์เข้าไปใน Google ว่ากาหลงฟาร์มมันสิขึ้นมาเลยค่ะแผนที่กดมานำทางมาฮอดหน้าฟาร์มกักเลย
โทรสอบถามเลยครับโทรสอบถามเลย
โทรยามแลงก็ได้เลาเลารับตลอดอยู่บ่ต้องเกรงใจดอกค่ะ จักทุ่มก็โทรมาโลด